ใบพายกันบ้างครับ ครับสลับกันไปครับเนาะเขาตกไม่ต้องไปกันไกลอะอยู่ใกล้ๆกันพวกเราอะ <laughs> ครับ ร่องน้ำแดงจะเป็นเทพนรสิงห์แปดแปดพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายครับจากอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีโดยท่านชริตเทพโพใบครับ
น้ำเงินสีสตึก
สีสตึกครับ
ของวีรวิทย์พีรยศพัฒนายกจิ๊บ
ใช่ ใช่นายกจิ๊บมาแต่เช้าได้เปล่าเนี่ย
รอง รองแชมป์ถ้วยเกียรติยศเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อใช่ครับ
ครับ
บอกแล้วไงอย่าช้าขโมยช็อต
ครับวันนี้ทีม
ขโมยเลยละ
ทีมผู้ภาคผู้บรรยายครับก็ได้รับเกียรติจากท่านสทวิชาญทิศกระโทกครับ
ครับ
นะที่มอบเสื้อสวยๆให้ทีมผู้ภาคผู้บรรยาย นะ ได้ใส่ครับ
ขอบคุณครับ
แม่นแล้ว
ออก
มาแล้วจ้า
ขาบอกมาแล้วก็ท่านผู้ชมผู้เคารพครับดูที่ว่าไหนประเภทห้าสิบห้าใบพายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์ลายสิงห์ลายจากเสาให้สระบุรีครับในนามว่าในนามว่าเทพนรสิงห์แปดแปดดูที่ว่าเทพนรสิงห์แปดแปดร่องน้ำแดงจะพายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อไอ้หนุ่มหน้ามนคนสตึกครับดูที่ว่าสีสตึกสีสตึกสีจะทนได้ไม่ได้ไหนเมื่ออยู่ร่องน้ำต้องเพื่อนฝั่งนี้เอาละเว้ยเฮโลเฮโลสารพาแล้วในเมื่อสีสตึกสีสตึกก้มหน้าก้มตาจ้วงยาวสาวลึกแล้วดูที่ว่าสาวลึกจะไปได้ไม่ได้ไหนเมื่อสีสีจะทนได้ไม่ได้ไหนเมื่อสีสตึกเหลือดังเรือดีของท่านนายกจิ๊บครับดูที่ว่านายกจิ๊บจะสั่งการยังไงไหนเมื่อเจอกับพยัคฆ์ลายพยัคฆ์ลายในนามว่าเทพนรสิงห์แปดแปดจ้า
เอาละครับจะแพ้ตาบะกันหรือไม่เพราะเทพนรสิงห์แปดแปดหันมามองสีตึกสีตึกก็อาจจะตกใจได้เหมือนกันเพราะฝีพายแต่ละคนฝีพายแต่ละคนไอ้ยาไอ้ยาหน้าตาแบบนี้มันเคยเจอสนามไหนลูดมาแล้วว่าแล้วสีตึกสีตึกขอวัดหน่อยขอวัดหน่อยสักระยะทางร้อยสองร้อยเมตรก็ยังดีรอดแล้ววัดแล้วแต่หันไปมองฝั่งกันโน้นผันหน้าขาวยังเปิดธรรมดาธรรมดาเปิดแบบธรรมดาธรรมดาแบบที่เรียกว่าน่าจะไม่มีอะไรนะกอไผ่จ้า
น่าจะไม่มีอะไรในกอไผ่ครับเพราะว่าช่วงเช้าๆแบบนี้เทพนรสิงห์แปดแปดไผ่ในเที่ยวแรกอยู่ในร่องน้ำแดงเจอกับศรีสตึกของนายกกิ๊บบอกว่าเที่ยวนี้นายกกิ๊บศรีสตึกยังไม่พายยังไม่พายต่างคนต่างอ้อล้อกันมาต่างคนต่างอ้อล้อกันมาแล้วเทพนรสิงห์แปดแปดได้ท่าได้ถีพายหนีมาแล
หนีแล้วครับใส่สไตล์อย่างนี้ว่าเทพนรสิงห์นั้นรู้อกรู้ใจดีว่าเราค่อยๆประคับประคองปล่อยให้สีสตึกค่อยๆกอดมาสีสตึกค่อยๆกอดมาเทพนรสิงห์ก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ดึงยาวสาวกระชากแล้วพอประชุม
้ว
ว่าแล้วในเที่ยวนี้แปดแปดหนึ่งยาวสาวลึกสีสตึกเคยพายแต่เรือเหล็กครับทีมฝีพายชุดนี้เป็นฝีพายของเยาวชนจากสตึกจากเรือเหล็กมาพายเรือไม้แล้วก็แปดแปดก็ไหล ไหลเข้า
เส้นชัย
เส้นชัย กรรมการผู้ทรงเกียรติ ไม่รอช้าประกาศให้ ทีมเรือ
เทพนรสิงห์แปดแปดเป็นเรือชนะเทพนรสิงห์แปดแปดล่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
วิทยุถามโอเพนอีกไหม
ครับคู่ไข่เนาะวิทยุแจ้งเนาะเพราะต้องต้องใช้วิทยุเป็นหลักแล้วครับตอนนี้
อ่า
ยังไงพี่เนครับ
ครับ
พี่เนถ้าคู่ไหนเข้ามาก็ให้เจ้าหน้าที่วิทยุมาแจ้งด้วย
ครับ ครับ จะเป็นเจ้าพ่อคำสิงห์กับเทพรัตนกรหรือไม่เนาะ
เราเราจะได้เราจะได้เราจะได้จัดการ
นะ
ใช่จัดโคตกได้ถูก
ตามนี้
ครับขอบคุณพี่เสน่ห์ครับ
ครับ
ครับ
เมื่อคืนโทรมาหลายๆเที่ยว
เป็นคู่ที่สามใช่ไหมครับ
นะแต่ไม่กล้าที่จะไปครับเพราะว่าวันก่อนนั้นไม่ได้หลับได้นอนครับ
ทำไมเหลา
อ่าเชิญพี่
พี่ครับคำสิงครับ
อ่าเรือท้องถิ่น
อ่ะ อ่ะเชิญ
คำสิงคำสิง
คำสิงครับคู่นี้จะเป็นคำสิงครับ